กลิ่น
ไม่อาบน้
เปอร์เซ็นต์
ไม่ใช
ใช่
่ เออ แล้วพอไปดูในไอจีปุ๊บปุ้ยเซอร์ไพรส์มาก
ำอย่าเตยเดี๋ยวพี่ฟ้ากลัว
ขอ พี่บีครับขอเทคนิค
ไม่กลัวหรอก
ผมมือใหม่ครับผม
อะไรนะครับ
ขอเทคนิคจีบสาว
อะไรนะคะ ไม่เคยจีบใครเลย เน้นใส่ใจ
วิ แย่แค่ นายไม่ กว่า กินกะทิเหรอเตย แม่เราจะไม่พูดถึงกะทิ ไม่มีกะทิในนี้นะคะ
พี่ฟ้าจริงจังอ่ะ จริงจังมากเลยนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
มีคน
กลิ่นอะไร
ในที่เนี้ยหมาย มันกลิ่นความที่แบบฟีโรโมน มีกลิ่นที่บอกมาว่า เฮ้ย มันมันไม่ใช่เล่นๆนะคำนี้ไม่ใช่ใครจะพูดก็ได้นะแบบ หนูชอบพี่ฟ้าแล้วบอกอืมพี่ฟ้าเตยชอบพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่กับแบบ หนูชอบพี่ฟ้า มันแบบมัน คอนทราสต์กันนึกออกปะ
ก็เหมือนกันอ่ะเตยลองพูดดิ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดพูดตามเตยพูดชอบพี่ฟ้า
พี่ฟ้า อะ
เออพี่ฟ้ามีชอบพี่ฟ้า
เข้าใจปะ
ก็เหมือนกันอ่ะ
มันต่างไหม เห็นปะ มันต่างกันพี่บี มันคือสายตา
มันเหมือนกัน
มันหลอกกันไม่ได้
แล้วไม่มีใครชอบเตยมั้งหรอแบบอยากจีบเตยอ่ะ
นี่คำถามหรืออะไรคำถามหรือด่า
คือ แรงมาก คือเอาดีๆจะมาใครจะมาคบกับมะขามก่อน นึกออกไหม คือให้